เมื่อวานก่อนผมได้นำเงินเหรียญสหรัฐแล้วก็เงินบาทไทย ไปแลกเป็นเงินรูปีเนปาลนะครับ เรทราคาก็อยู่ที่ 139.79 รูปีเนปาลีต่อ 1 เหรียญนะครับ ส่วนของบาทไทยก็ 4.31 รูปีเนปาลต่อ 1 บาทไทยนะครับ แต่ที่ผมได้ก็คือของเหรียญสหรัฐเนี่ยผมได้ 139 รูปี แต่ของไทยนั้นผมได้แค่ 3.7 รูปีต่อ 1 บาทไทยเท่านั้น ถ้าหากเรานำมาคิดเป็นเรทเปอร์เซ็นต์นะครับ เหรียญสหรัฐเนี่ยจะอยู่ที่ 0.57% แต่ของไทยนั้นกระโดดไปนะครับ 14.15% เลยนะครับ เขากดราคาเงินไทยมากเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะมาเนปาลแล้ว อยากจะแลกเป็นเงินรูปีที่เนปาลเนี่ย เราควรจะแลกเป็นเหรียญสหรัฐก่อน แล้วค่อยมาแลกเป็นเนปาลจะดีกว่านะครับ แล้วอีกอย่างหากธนบัตรเหรียญสหรัฐที่นำมาแลกนั้นออกก่อนปี 2006 เขาก็จะไม่รับแลกด้วยนะครับ อย่างในภาพนี้ 20 เหรียญที่เห็นในภาพเขาไม่รับแลกด้วยนะครับ